เคยสงสัยกันไหมครับว่า เวลาเรามีข้อมูลเยอะๆเนี่ย แล้วอยากจะรู้ว่าค่าที่อยู่ตรงกลางจริง ๆ ของมันคืออะไรกันแน่ ในทางสถิติแล้ว เรื่องนี้เป็นอะไรที่เบสิกแต่ว่าทรงพลังกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน คำถามสำคัญของเราในวันนี้ก็คือ เราจะหาค่ากลางที่แท้จริงของข้อมูลชุดหนึ่งได้ยังไง คือมันไม่ใช่แค่การหาค่าเฉลี่ยธรรมดานะครับ เพราะค่าเฉลี่ยเนี่ยมันอาจจะถูกข้อมูลบางตัวที่สูง หรือต่ำผิดปกติ ดึงให้เพี้ยนไปได้ง่าย ๆ เลย แต่วันนี้เราจะมาตามล่าหาค่ากลางตัวจริง ที่ไม่หวั่นไหวไปกับข้อมูลสุดโต่งพวกนั้นกัน และพระเอกของเราในวันนี้ก็คือ มัธยฐานนั่นเองครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับว่า เราเอาข้อมูลทั้งหมดมาเรียงต่อกันเป็นแถว จากค่าน้อยสุดไปหาค่ามากสุด มัธยฐานก็คือค่าของข้อมูลที่ยืนอยู่ตรงกลางของแถวพอดีเป๊ะเลยครับ เป็นจุดที่แบ่งข้อมูลทั้งชุดออกเป็นสองฝั่ง ที่มีจำนวนเท่ากันเป๊ะๆ และเพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้ได้แบบเคลียร์ๆนะครับ เราจะค่อยๆเดินทางด้วยกันตามนี้เลย เริ่มจากทำความรู้จักมัธยฐานกันก่อน แล้วไปดูวิธีหาค่าจากข้อมูลดิบๆ ที่ยังไม่จัดกลุ่ม จากนั้นไปเจอกับโจทย์ที่ยากขึ้น เมื่อข้อมูลมาเป็นช่วงๆ แล้วเราจะมาถอดรหัสสูตรที่ดูเหมือนจะซับซ้อน และปิดท้ายด้วยการลงมือคำนวณเคสจริง ให้เห็นภาพชัดๆ กันไปเลย มาเริ่มกันที่ด่านแรกที่ง่ายที่สุดก่อนเลยครับ นั่นก็คือการหาค่ามัธยฐานจากข้อมูลดิบๆ หรือข้อมูลที่ยังไม่ได้จัดกลุ่ม ที่มาเป็นตัวเลขเดี่ยวๆ ทีละตัวเลย ซึ่งตรงนี้เป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆเลยนะครับ หลักการมีแค่ 2 สเต็ปง่ายๆ แต่สำคัญมากครับ สเต็ปแรกคือ ต้องเรียงข้อมูลทั้งหมดที่เรามีจากน้อยไปหามากก่อนเสมอ ย้ำเลยนะคะว่าห้ามลืมเด็ดขาด พอเรียงเสร็จแล้ว สเต็ปที่ 2 คือ หาตำแหน่งตรงกลาง โดยใช้สูตร n บวก1ส่วน2โดยที่ n ก็คือจำนวนข้อมูลทั้งหมดที่เรามีนั่นเองครับ ลองมาดูตัวอย่างแรกกันเลยดีกว่าครับ สมมติว่าเรามีข้อมูลกำไรสุทธิ 10 ปีของบริษัทแห่งหนึ่ง จะเห็นว่าเรามีข้อมูลทั้งหมด 10 ตัว ซึ่งเป็นจำนวนคู่ ตรงนี้เลยครับ คือความท้าทายเล็กๆ ที่ต้องจัดการ พอเราเอาไปเข้าสูตรหาตำแหน่งก็จะได้ 10 บวก 1 แล้วหารด้วย 2 ซึ่งก็คือ 5.5 เอ๊ะ แล้วตำแหน่งที่ 5.5 มันคือตรงไหนละเนี่ย ไม่ต้องงงครับ มันก็คือตำแหน่งที่อยู่กึ่งกลาง ระหว่างข้อมูลตัวที่ 5 กับตัวที่ 6 นั่นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือ ไปหยิบค่าของข้อมูลในตำแหน่งที่ 5 ซึ่งในที่นี้คือ 75 หน่วยเป็นหมื่น กับค่าในตำแหน่งที่ 6 ซึ่งก็คือ 88 หน่วยเป็นหมื่น เอามาหาค่าเฉลี่ยครับ ก็คือเอามาบวกกันแล้วหาร 2 ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 81.5 หมื่น หรือ 815,000 บาท นี่แหละครับ ค่ามัธยฐานของเรา ทีนี้ลองมาดูอีกเคสหนึ่งซึ่งง่ายกว่าเดิมอีกครับ ถ้าเรามีข้อมูลกำไร 11 ปี ซึ่งเป็นจำนวนคี่จะเกิดอะไรขึ้น พอเราคำนวณหาตำแหน่งโดยใช้สูตรเดิมเลยครับ 11 บวก 1 แล้วหารด้วย 2 คราวนี้เราได้เลขลงตัวพอดีเป๊ะเลยครับ คือตำแหน่งที่ 6 โอ้โห แบบนี้หมูเลยครับ เราก็แค่เดินไปดูว่าข้อมูลที่เราเรียงลำดับไว้แล้วเนี่ย ในตำแหน่งที่ 6 คือเลขอะไร ซึ่งก็คือ 88 หน่วยเป็นหมื่นนะ ดังนั้นมัธยฐานก็คือ 880,000 บาทนั่นเองครับ ตรงไปตรงมาสุดๆ เอาล่ะครับ ผ่านด่านแรกกันไปแล้ว มาเจอด่านต่อไปที่ท้าทายขึ้นอีกระดับ แล้วถ้าข้อมูลของเรามันไม่ได้มาเป็นตัวเลขเดี่ยวๆล่ะ แต่ถูกจัดกลุ่มมาเป็นช่วงๆ เช่น คะแนนสอบในช่วง 80-89 คะแนน หรือรายได้ในช่วง 20,000 ถึง 29,999 บาท ทีนี้เราจะหาค่ามัธยฐานได้ยังไง ดูตัวอย่างนี้กันนะครับ นี่คือข้อมูลค่าโฆษณารายเดือนของบริษัทหนึ่งตลอด 10 ปี ก็คือ 120 เดือน ข้อมูลถูกจัดมาเป็นช่วงๆ พร้อมกับบอกว่าในแต่ละช่วงมีกี่เดือน หรือที่เราเรียกว่าความถี่นั่นแหละครับ แล้วก็มีความถี่สะสมมาให้ด้วย เพื่อช่วยให้เรานับได้ง่ายขึ้น สำหรับข้อมูลแบบนี้นะครับ สเต็ปแรกจะต่างออกไปนิดนึง เราจะหาตำแหน่งของมัธยฐาน โดยใช้สูตร n ส่วน 2 เพื่อหาว่าไอ้เจ้าข้อมูลตัวที่อยู่ตรงกลางเป๊ะๆเนี่ย มันคือตัวที่เท่าไหร่จากทั้งหมด ในตัวอย่างนี้ n ของเราก็คือจำนวนข้อมูลทั้งหมด 120 เดือน ดังนั้น n ส่วน 2 ก็คือ 60 ง่ายๆเลยครับ แปลว่าภารกิจของเราก็คือตามหาให้เจอว่า ค่าของข้อมูลในตำแหน่งที่ 60 จาก 120 เนี่ย มันคือเท่าไหร่กันแน่ แล้วเราจะหาค่าของข้อมูลตำแหน่งที่ 60 ได้ยังไง ในเมื่อมันถูกซ่อนอยู่ในช่วงของตัวเลข นี่แหละครับ ถึงเวลาที่เราต้องหยิบอาวุธลับของเราออกมาแล้ว นั่นก็คือสูตรการหามัธยฐานสำหรับข้อมูลที่แจกแจงความถี่นั่นเอง นี่คือหน้าตาของสูตรครับ ตอนแรกเห็นอาจจะตกใจนิดหน่อยนะครับ ตัวแปรอะไรยั่วเยี่ยไปหมด แต่ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันไปทีละตัวเลย แล้วจะรู้ว่าทุกส่วนประกอบมันมีเหตุผลของมันอยู่ มาดูกันทีละตัวนะครับ L ก็คือขอบเขตล่างของชั้นที่มัธยฐานเราอยู่ N คือจำนวนข้อมูลทั้งหมด อันนี้เรารู้จักกันดี Sigma FL ตัวนี้อาจจะดูแปลกๆหน่อย มันคือความถี่สะสมของชั้นที่อยู่ก่อนหน้าชั้นมัธยฐาน ส่วน FM ก็คือความถี่ของชั้นมัธยฐานเองเลย และสุดท้าย I คือความกว้างของชั้นนั้นๆ ครับ เอาล่ะครับ ทฤษฎีพอแล้ว ถึงเวลาลงมือจริงกันดีกว่า มาลองคำนวณจากตัวอย่างค่าโฆษณาของเราไปพร้อมๆ กันเลยครับ จำได้ไหมครับว่าตำแหน่งที่เราหากันคือตำแหน่งที่ 60 เราก็ไปดูที่ตารางในช่องความถี่สะสมครับ จะเห็นว่าตำแหน่งที่ 60 เนี่ยมันจะตกอยู่ในชั้น 95,000 ถึง 99,999 พอดีเป๊ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้ค่าทุกอย่างมาครบแล้วครับ L หรือขอบล่างคือ 94,999.5 N คือ 120 Sigma FL หรือความถี่สะสมของชั้นก่อนหน้าคือ 57 FM หรือความถี่ของชั้นนี้คือ 38 และ I ความกว้างของชั้นก็คือ 15,000 นั่นเอง พอเราเอาตัวเลขทั้งหมดมายัดใส่ในสูตร ก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยครับ จุดที่น่าสนใจที่สุดคือในวงเล็บนี่แหละครับ 120 ส่วน 2 ก็คือ 60 พอเอาไปลบ 57 ก็จะเหลือ 3 เลข 3 นี่มันบอกอะไรเรา มันบอกว่าเรากำลังตามหาข้อมูลตัวที่ 3 ที่อยู่ในชั้นนี้ครับ ส่วนการที่เอาไปหาร 38 แล้วคูณด้วย 15,000 มันก็คือการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ง่ายๆ เพื่อหาว่าไอ้ข้อมูลตัวที่ 3 เนี่ย มันอยู่ลึกเข้าไปในชั้นนี้ เป็นระยะทางเท่าไหร่จากขอบล่างนั่นเอง และแล้วเมื่อกดเครื่องคิดเลขออกมาป้าบ เราก็ได้คำตอบสุดท้ายครับ ค่ามัธยฐานคือ 96,183.71 บาท ซึ่งมัน make sense มาก ๆ เลยนะครับ เพราะมันก็อยู่ในช่วง 95,000 ถึง 109,999 ที่เราเล็งไว้ตั้งแต่แรกเป๊ะ ๆ เลย ดังนั้นนะครับ เราก็สรุปได้เลยว่า ค่ามัธยฐานของค่าใช้จ่ายในการโฆษณารายเดือนในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาคือ 96,183.71 บาท พูดง่ายๆก็คือ นี่คือค่าที่อยู่ตรงกลางของค่าใช้จ่ายทั้งหมดจริง ๆ โดยมีค่าใช้จ่าย 60 เดือนที่น้อยกว่านี้ และอีก 60 เดือนที่มากกว่านี้ครับ และทั้งหมดที่ว่ามานี่ก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมาก ๆ เลยครับว่า ตกลงแล้ว ระหว่างค่าเฉลี่ยหรือ mean กับค่ามัธยฐานหรือ median ตัวไหนกันแน่ที่บอกเล่าเรื่องราวของค่าที่เป็นตัวแทน หรือค่าปกติของข้อมูลได้ดีกว่ากัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าในข้อมูลของเราดันมีบางตัวที่มันโดดไปจากชาวบ้านมากๆ ลองเก็บไปคิดต่อกันดูนะครับ